มาดูพริกต้นนี้ครับ สังเกตทั่วไป ก็กำลังจะ มี ผลขึ้นมาแล้วเป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็ก ที่ราคาแพง หรือเรียกพริกหอม ใบ ชุดนี้ก็ดีครับเพราะว่า เมื่อหลายวันก่อน ก็ได้บำรุงต้นทำให้งามขึ้นมาด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ ต่างๆที่ทำไว้ แต่ให้สังเกตครับ ใบ ช่อนี้ เริ่มจะมีใบ ที่หงิกๆ อันนี้ ใบเขาจะหงิกฟั่ม เกิดจาก แมลงหวี่ขาว ได้มา วนเวียนและ เกาะกินทำให้เกิด เป็นโรค และนำพา ไล ที่เป็นโรคเพี้ยไฟลายแดง ถ้าเป็นเพี้ยจะใบหงายนะครับ ใบจะหงิกหงายขึ้นแต่อันนี้ สังเกตใบจะหงิกฟั่ม เกิดจากลายแดง ต้อง กำจัด หรือเด็ดทิ้งไปและพ่นด้วย น้ำหมักที่เราทำไล่แมลงไม่ว่าจะเป็น น้ำหมักสะเดา ใบสะเดาที่เอามาหมัก กับยาเส้น ยาสูบยาเส้นมาหมักรวมกัน ใส่ เหล้าขาวสัก ห้าสิบ ซีซีก็ได้ เอามาฉีดพ่น นี่ครับเริ่มจะ ใบหงิกฟั่ม ถ้าปล่อยไว้ จะลามทั่วทั้งต้น ควร กำจัดป้องกันเสียเนิ่นๆครับ แบบนี้ครับ พริกจะมีโรคง่ายถ้าเราไม่ดูแล ช่ออื่นก็ยังไม่เป็นไร ยอดอื่นๆก็ยังปกติ แต่ช่อนี้เริ่มมาแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้พ่น น้ำหมัก เพราะว่าอยู่ห่าง จากแปลงอื่นๆ น้ำหมักเมื่อเราพ่นไว้เราก็จะไล่พวก จำพวกแมลงหวี่ขาวหรือแมลงอื่นๆที่ นำพา เชื้อโรค หรือ เกิด เป็นเพลี้ยไฟไรแดง ที่ยอดหงิกๆต้นจะแค่แก่นถ้าปล่อยไว้ จะไม่งาม จะไม่ออกดอกออกผลนี่ครับอันนี้ก็เป็นเยอะ สังเกตใบจะเล็ก ต่อไปยอดใบจะเล็กทั้งหมดจะไม่งามเหมือน ยอดนี้ ยอดล่างๆแบบนี้ใบจะงาม ถ้าเขาแตกออกมาใหม่ นี่ครับทุกยอดแต่ยอดบนนี้ ได้ถูก เพลี้ยไฟไรแดง มา กวนแล้วครับ ใบจะหงิกคว่ำเกิดจากไรแดง หรือไรขาว ก็แล้วแต่ แต่เราต้อง กำจัด ด้วยน้ำหมักพ่นทุกๆสองวันช่วงเป็นใหม่ๆและ ควรจะเด็ดใบออก ถ้าเป็นทั้งยอดก็เด็ดยอดทิ้งไปเลยครับไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวก็จะแตกมาใหม่ ดีกว่าปล่อยไว้ให้เป็นโรคอันนี้เพิ่งจะเริ่มครับ ยอดเริ่มจะ หงิกใบเล็ก ไม่งาม ส่วนยอดนี้ยัง ยังไม่มีมากแต่ก็เริ่มมีแล้ว นี่ครับใบจะหงิก ถ้าเราส่อง ด้วยกล้องจุลทรรศน์ก็จะมี ตัว ลายแดงเล็กๆหรือลายขาวเล็กๆให้เห็น พืชผักสวนครัว จำพวกพริก โรคจะเยอะ โรคส่วนใหญ่ก็เพลี้ยไฟไรแดง โรคเชื้อราก็ไม่ค่อยมีครับ เชื้อราถ้าเราทำถูกวิธีปรุงดิน หรือ ไม่รดน้ำจน ขัง บริเวณโคนต้นมากไป เราก็จะ ไม่เป็นโรค เชื้อรา ซึ่งเกิดมาจากรากหรือรดน้ำจุลินทรีย์ ตามโคนต้นบ่อยๆจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ได้ ช่วยกำจัด ป้องกันเชื้อราหรือจะใส่น้ำหมักขี้เถ้า ก็ช่วยปรับดิน ให้มีค่าเป็นกลาง เป็นด่างเล็กๆถ้าเป็นกรดเชื้อราจะชอบ และมาทำลายรากพืชผักเราได้ นี่ครับเช้านี้ก็ มาดูพริก กำลังจะ มีผลมี ดอกมีผล แต่ก็เริ่มจะมาเป็นโรคซะแล้วครับ แต่ยังป้องกันได้ ไม่ยาก ฝากไว้ครับคลิปสั้นๆการดูแล ไล่เชื้อ ไล่แมลง เชื้อโรคต่างๆด้วยน้ำหมัก บ่อยๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ